กระเทยท้อง 5432 คิว
พี่ ฉันมีอะไรจะบอก
อะไร
ฉันท้อง
มึงจะท้องได้ไงเป็นกระเทย
มันก็ต้องมีภาพบ้างแหละพี่
Cut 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 อารมณ์น่ะมันต้องมาจากข้างใน
มันจะได้ไหมวะเนี่ยฮะ กูจะได้ส่งไหมเนี่ย หนังสั้น STR Channel เรารักสตรีศึกษาเนี่ย ไม่กล้าไม่ได้ดูหน้าสิหน้ามันไม่ใช่หน้ากูมึงนี่ไม่รู้อะไรเลยใช่ไหม เป็นที่อะไรวะปัญหาเยอะจริงเลย
พี่คะน้ำสตรีศึกษาเย็นๆไม่กิน
ก็เหี้ยอะไรมีแต่ปัญหา โอ๊ย
ถ้าคุณมีหนังดีๆ อย่าเก็บไว้เลยค่ะ ส่งเข้ามาประกวดในโครงการประกวดภาพยนตร์สั้น STR Channel ในหัวข้อเรื่องเรารักสตรีศึกษา ท่านใดสนใจติดตามรายละเอียดที่เว็บไซต์โรงเรียนสตรีศึกษาที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
มึงมาถ่ายอะไรกัน มึงพูดอะไรกัน กูจะถ่ายหนังของกู แล้วพวกมึงมานั่งทำอะไรกันเนี่ย จะถ่ายหนังตอนไหนฮะ ถ่ายหนังถ่ายหนัง หนังกูจะได้ส่งไหมเนี่ย